สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top of Life ของผม Top นะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาของท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยสิบหก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพแวดล้อมทั่วไป เรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพ และเรื่องโชคลาภต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากด้านสภาพแวดล้อมทั่วไป ในวันที่ เก้า กันยายน ดาวเกตจรสถิตภพสัชชะราศีมิถุน ร่วมกับดาวจันทร์เจ้าเรือนพันธุที่ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ช่วงนี้เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีเมษอาจจะค่อนข้างยุ่งวุ่นวายเรื่องการเข้าสังคม หรือการติดต่อสื่อสารอยู่พอสมควร มีการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัว และมักจะมีการติดต่อสื่อสารกับผู้หญิงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในเรื่องบ้าน ในเรื่องที่ดิน ในเรื่องรถ หรือในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือมีการติดต่อสื่อสารกับบุคคลในครอบครัว ญาติพี่น้องที่เป็นเพศหญิง หรือมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ ต่างประเทศ เจ้าชะตาอาจจะต้องควบคุมการใช้อารมณ์ในการติดต่อสื่อสารให้ดี ส่วนดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและมรณะ จรสถิตภพอริราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักร และได้ตำแหน่งยงยศ และได้ปัสสาวะอุดมเกม ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ จากความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่น หรือมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ การเดินทางไกลมีเหตุติดขัดหรือมีปัญหา ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยที่ม้าม ลำไส้ กระเพาะอาหาร หลัง หรือเอว แต่ท่านอาจจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศจากการเข้าไปแข่งขัน หรือการต่อสู้ หรือการเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนัก เป็นปัญหาใหญ่ แก้ไขได้ยากเย็น แต่ท่านจะสามารถเอาชนะและฝ่าฟันออกไปได้ครับ แบบว่าหืดขึ้นคอเลยทีเดียว ทางด้านดาวพฤหัสบดี เจ้าเรือนสุภรวินาศ จรพักองศาที่ภพตนุราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชค ทำให้นับตั้งแต่ช่วงนี้ยาวไปจนถึงช่วงเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่มีอิทธิพลกับตัวท่านในเรื่องการช่วยเหลือด้านต่างๆ อาจจะเว้นระยะห่าง เอาใจออกห่างท่าน หรือมีการหยุดพัก ระงับการเข้ามาให้การช่วยเหลือท่าน ทั้งจากต่อหน้าหรือเบื้องหลัง ระมัดระวังความคิดและการกระทำของท่านที่อาจจะมีความยับยั้งชั่งใจน้อยลง หรือมีความประมาทมากขึ้น ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล โดยเฉพาะเรื่องความอยากได้อยากมีต่างๆ ความระโมบโลภมากจนเกินไป อาจจะทำให้คุณธรรมในจิตใจของท่านลดลง จนทำให้เกิดความเสียหายได้ เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหู เจ้าเรือนลาภะ ที่จรสถิตอยู่ที่ภพตนุ ราศีเมษ ได้ตำแหน่งเทวีโชค และเป็นดาวยงยศด้วย เสวยทลิตโทเลิก แต่ในเรื่องลาภผลต่างๆในชีวิตท่านในช่วงนี้ก็ยังมีเข้ามาได้เรื่อยๆเหมือนกัน จะเป็นโชคลาภหรือผลประโยชน์ ที่มาจากธุรกิจกลางคืน ธุรกิจสีเทา เหล้า เบียร์ นะครับ ร้านเหล้าผับบาร์ การพนัน การเสี่ยงดวง การลงทุนต่างๆ และลาภที่มาจากเสน่หา การได้รับความเมตตาหรือความเอ็นดูจากผู้ที่ท่านเข้าไปติดต่อสมาคมด้วย ทางด้านดาวอาทิตย์ เจ้าเรือนปุตตะ จรสถิตภพปุตตะราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเกษตร และเป็นพินทุบาท อยู่ร่วมกับดาวพุธ เจ้าเรือนศาสตร์ชะและอริ ที่กำลังจรสถิตภพปุตตะราศีสิงห์ และได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค และอุจจาวิราช และเป็นดาวยงยศ ทำให้ช่วงนี้ตัวท่านมักจะมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เสมอ หรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นการเรียนรู้เชิงวิชาการ ระมัดระวังเรื่อง การเสี่ยงดวงหรือการลงทุน ในเฉพาะช่วงนี้จนถึงวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอาจจะได้รับผลดีจากการลงทุนหรือเสี่ยงดวง แต่อาจจะมีเหตุติดขัดเสียหายบางประการก่อน แล้ว จึงจะได้รับผลประโยชน์เหล่านั้นกลับมา หรือ อาจจะได้รับผลประโยชน์จากลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาบุตรหลานที่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจท่านสักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆ แต่จะได้ผลดีในระยะต่อมา บางท่านค่อนข้างจะมีกิจกรรมสันทนาการที่สนุกสนาน หรือได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขรื่นรมกับบุตรหลานบริวารค่อนข้างมาก แต่ก็ต้องระมัดระวังการเล่นสนุกจนเกิดความประมาทเลินเล่อที่อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะกำลังมีความรักนอกกรอบ หรือไม่ถูกทำนองคองธรรม ก็ขอแนะนำว่าให้ท่านหยุดความคิดนั้นไว้ เพราะจะทำให้ท่านเกิดความเสียหายซะมากกว่า เพราะดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะและปัตนิก็กำลังจรพักองศาอยู่ด้วยในขณะนี้ หรือตัวท่านเองขณะนี้กำลังมีกิจกรรมสันทนาการและการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวคนในสังคมเป็นช่วงที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักของคนในสังคมได้โชคลาภความสำเร็จจากการเจรจาการเดินทางการติดต่อสื่อสารจากกลุ่มคนในสังคมหรือเพื่อนฝูงที่มีอายุน้อยกว่าหรือได้โชคลาภความสำเร็จจากความคิดสร้างสรรค์หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ ได้รับความสำเร็จจากการแข่งขันหรือการเข้าไปแก้ไขปัญหาใหม่ๆการแข่งขันเชิงวิชาการ เป็นช่วงที่ท่านมีการเจรจาหรือการสื่อสารที่มีระบบระเบียบทางถ้อยคำและมีความน่าเชื่อถือ มีสติปัญญาในการเรียนรู้ที่ดี ทางด้านดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะและปัตนิ จรพักองศาอยู่ที่ภพพันธุราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคด้านคู่ค้าคู่สัญญาคู่ส่วนลูกค้าในธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ของท่าน อาจจะมีการถอนตัวมีการหยุดชะงัก โครงการต่างๆทางธุรกิจกับท่านในช่วงนี้ เพราะอาจจะมีการคิดทบทวนเพื่อตั้งหลักจากนั้น จึงจะเริ่มเดินหน้าทำธุรกิจกับท่านอีกครั้งหนึ่งทำให้ท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์และความสำเร็จจากลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาของท่าน แต่จะไม่ค่อยมีความคืบหน้ามากนัก เป็นการดำเนินธุรกิจในสภาวะหยุดนิ่งของคู่ค้าครับ ช่วงที่สิบแปดกันยายน ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะจรสถิตภพอริราศีกันได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ และเป็นเกษตรสลับเรือนเนื่องจากดาวพุธจรสถิตอยู่ที่ภพปุตตะราศีสิงห์ และดาวอาทิตย์นี้อยู่ร่วมกับดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและมรณะ ในขณะเดียวกันดาวจันทร์เจ้าเรือนพันธุจรสถิตภพปัตนิราศีตุลได้ตำแหน่งจุลจักรและอนุเกษตร เนื่องจากดาวศุกร์จรสถิตภพพันธุราศีกรกฎ ช่วงนี้เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้างานหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ หรือการมีปัญหาจากการทำอะไรโดยมั่นใจตัวเองมากเกินไป ระวังเรื่องการเจ็บตาหรือมีปัญหาเรื่องสายตา ระวังปัญหาในเรื่องการเสี่ยงดวงการลงทุน ที่อาจจะมีปัญหาในช่วงต้นแต่กลับจะได้ผลดีในระยะหลัง หรือมีอุปสรรคในเรื่องการคิดไอเดียอะไรใหม่ๆมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือมีไอเดีย ในการแก้ไขบางอย่างได้อย่างดี หรือมีปัญหาเรื่องความรัก ระมัดระวังสุขภาพของบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบุตรหลานบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ หรือมีการปะทะกัน หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ระหว่างท่านและบุตรหลาน ลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา แต่ท่านอาจจะได้รับชื่อเสียง หรือผลประโยชน์จากการเข้าไปแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือปัญหาใหม่ๆ ระมัดระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยได้ไข้ต่างๆในช่วงนี้ และคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วน ลูกค้า อาจจะให้ผลประโยชน์กับท่าน ในเรื่องที่มาจากอสังหาริมทรัพย์ เช่น ที่ดิน อาคาร โรงงาน บริษัท สำนักงาน บ้าน รถ แต่ผลประโยชน์อาจจะไม่มากมายนัก และกว่าจะได้มาก็ใช่ว่าจะง่ายนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพุธเจ้าเรือนศาสตร์ชะและอริ ที่กำลังจรสถิตภพอริ ราศีกัน และได้ตำแหน่งเกษตรและมหาอุด อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะ เป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ และอยู่ร่วมกับดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและมรณะ ที่ได้ตำแหน่งมหาจักร และได้ตำแหน่งยงยศ และเป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ด้วย ช่วงนี้เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีเมษ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการเจรจา การติดต่อสื่อสาร การเดินทางไปไปมาๆระยะใกล้ เพื่อนฝูงคนใกล้ตัว เพื่อนร่วมงาน อาจจะนำปัญหาอุปสรรคมาให้ท่านแก้ไข แต่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้อย่างดี ทำให้ท่านมีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับในวงสังคม หรือได้รับผลประโยชน์หรือผลตอบแทนที่ดีจากการเข้าไปแก้ไขปัญหา แต่ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะและใหญ่ด้วย ท่านต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาอย่างมาก ระวังเรื่องการมีปากเสียงที่รุนแรงระหว่างท่านกับเพื่อนฝูง คนใกล้ตัว อริหรือศัตรู หรือลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา บุตรหลาน บริวาร ส่วนทางด้านดาวจันทร์ เจ้าเรือนพันธุ จรสถิตภพวินาศราศีมีน ได้ตำแหน่งเทวีโชค ช่วงนี้ท่านอาจจะได้โชคลาภแบบลับๆ ไม่เปิดเผย หรือโชคลาภจากแดนไกล จากต่างประเทศ ต่างแดน โดยบุคคลเพศหญิงที่เป็นญาติมิตร คนในครอบครัวของท่าน ระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับบ้าน รถ อาคาร บ้านเรือนของท่าน หรือเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้อยู่กับคนในครอบครัว ห่างไกลญาติมิตร และดาวจันทร์เจ้าเรือนพันธุ จรสถิตภพวินาศราศีมีน และยังทำมุมเล็ง ดาวพุธ เจ้าเรือนสหัชชะ และอริ ที่กำลังจรสถิตภพอริราศีกัน ช่วงนี้ตัวท่านอาจจะมีเสน่ห์ และได้รับความสำเร็จในการเจรจาสื่อสาร ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ เช่น บ้าน รถ ที่ดิน อาคาร สำนักงาน กับกลุ่มคนในสังคม เพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัว แต่ช่วงแรกๆอาจจะมีอุปสรรค และไม่ราบรื่นบ้าง และระมัดระวังการมีปัญหากับญาติพี่น้องเพศหญิงที่มีอายุน้อยกว่าของท่าน เช่น บุตรหลาน ที่เป็นเพศหญิง แต่การมีปัญหากันกลับจะให้ผลดีในภายหลัง หรือบุคคลเหล่านั้นนำปัญหามาให้ท่านแก้ไข แล้วท่านจะได้รับลาภผลและการช่วยเหลือจากการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการงาน เริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ทางด้านการงาน ดาวเสาร์เจ้าเรือนกัมมะ จรพักองศาอยู่ที่ภพราพะราศีกุม และถูกดาวพุธเจ้าเรือนศาสตร์ชะและอริ ที่กำลังจรสถิตภพปุตตะราศีสิงห์ และได้ตำแหน่งมหาจักร ราชาโชค และอุจจวินาศ และเป็นดาวยงยศ ทำมุมเล็งอยู่ ทำให้เรื่องข่าวสารและการติดต่อสื่อสาร ทางด้านผลประโยชน์ทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษ มีความติดขัดล่าช้า มีปัญหาและอุปสรรค ที่สาเหตุอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัว หรืออริศัตรูที่มีอายุน้อยกว่าของท่านก็เป็นได้ครับ ต่อไปเราจะมาว่ากันต่อในเรื่องของการเงิน เริ่มกันตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ทางด้านการเงิน ดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะและปัตนิจรพักองศาอยู่ที่ภพพันธุราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งราชาโชค ช่วงนี้ท่านอาจจะมีโชคลาภทางการเงินที่มาจากอาชีพหรือการทำงานในกิจการของครอบครัวของท่าน หรือจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เช่น การขายรถ การขายบ้าน ขายที่ดิน การให้เช่าที่ดิน ให้เช่าบ้าน ให้เช่ารถ หรือมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจากญาติมิตร คนในครอบครัว แต่รายได้เหล่านั้นที่กล่าวมาท่านอาจจะยังไม่ได้รับแบบทันทีทันใด จะต้องมีเหตุให้ต้องรอสักหน่อย และดาวมฤตยูก็จรสถิตอยู่ที่ภพกดุมภะราศีพฤษภ ทำให้การเงินในช่วงนี้ยังไม่แน่นอน มีทั้งจังหวะขึ้นและลง พัวพัน พกผัน อาเพศอยู่เสมอ หรือเป็นจังหวะของเงินหมุน แต่ถ้าท่านนำเงินไปหมุนหรือทำธุรกรรมในต่างประเทศ ก็นับว่าถูกโฉลกกับดวงด้านการเงินดีในช่วงนี้ หรือท่านอาจจะสามารถหาเงินได้จากธุรกิจออนไลน์ต่างๆก็เป็นได้ครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ทางด้านการเงิน ดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะและปัตนิ จรสถิตภพปุตตะราศีสิงห์ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ท่านอาจจะมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆ หรือได้กำไรเล็กน้อยจากการลงทุนหรือการเสี่ยงดวง หรือได้รับการช่วยเหลือทางการเงินเล็กๆน้อยๆจากบุตรหลานบริวาร บางท่านมีการลงทุนร่วมกับคู่ค้าคู่สัญญา หรือสร้างโปรเจกต์ในการหารายได้อะไรใหม่ๆ ร่วมกับคู่หุ้นส่วนก็เป็นได้ครับ ต่อไปเราจะมาว่ากันต่อในเรื่องของความรัก ทางด้านความรัก ดาวศุกร์เจ้าเรือนกระดุมพระและปัตนิ จรพักองศาอยู่ที่ภพพันธุราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งราชาโชค ด้านความรักในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีเมษอาจจะไม่ค่อยมีความหวือหวามากนัก มีการหวนรำลึกความหลังในเรื่องความรักเก่าๆ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องความรักกันมากนัก หรือไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรักมากสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ บางท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภความสำเร็จจากคนรักคู่ครอง แต่จะเป็นโชคลาภความสำเร็จที่อาจจะต้องรอหน่อย สำหรับคนโสด บางท่านมีเกณฑ์ได้พบรัก จากการที่ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวแนะนำให้ท่านรู้จัก หรือได้พบรักกับคนที่อยู่แถวบ้านท่าน แต่ความรักของท่านอาจจะยังไม่ค่อยคืบหน้า มีสภาวะหยุดนิ่งไม่ค่อยเคลื่อนไหวครับ ช่วงวันที่ สิบแปด กันยายนทางด้านความรัก ดาวจันทร์เจ้าเรือนพันธุจรสถิตภพปัตนิราศีตุลได้ตำแหน่งจุลจักรและอนุเกษตร ญาติพี่น้องคนในครอบครัว อาจจะเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องความรักของท่านนะครับ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบรักจากการแนะนำของญาติมิตร คนในครอบครัวของท่านเองครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ทางด้านความรัก ดาวศุกร์เจ้าเรือนกระดุมพระและปัตนิจรสถิตอยู่ที่ภพปุตตะราศีสิงห์ สำหรับคนมีคู่ก็จะเป็นช่วงที่ท่านมีความสุขรื่นรม หรือมีความรักที่สดชื่นสดใสดีสำหรับคนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นการมีความรักครั้งใหม่ หรือรักครั้งแรกสำหรับคนที่ไม่เคยมีความรักมาก่อน แต่ความรักที่เกิดขึ้นจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าหรือคืบหน้าใดๆมากนะครับ ต่อไปเราจะมาว่ากันต่อในเรื่องของสุขภาพของเจ้าชะตา ทางด้านสุขภาพเริ่มกันตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ดาวอังคารเจ้าเรือนตนุและมรณะจรสถิตภพอริราศีกันได้ตำแหน่งมหาจักรและได้ตำแหน่งดาวยงยศและเป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ ช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุจากความใจร้อน ความหุนหันพลันแล่น หรือมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ การเดินทางมีเหตุติดขัดหรือมีปัญหา ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยที่ม้าม ลำไส้ กระเพาะอาหาร หลังหรือเอวครับ ช่วงวันที่ สิบแปด กันยายน ทางด้านสุขภาพ เนื่องจากดาวอาทิตย์จรสถิตภพอริราศีกัน และอยู่ร่วมกับดาวอังคาร เจ้าเรือนตนุและมรณะ ในขณะนี้ระมัดระวังเรื่องการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ อุบัติเหตุจากความประมาทหรือความมั่นใจตัวเองมากเกินไป อุบัติเหตุจากการเดินทางไกล ระมัดระวังอาการบาดเจ็บที่ตาขวาหรือมีปัญหาด้านสายตาครับ ต่อไปเราจะมาว่ากันต่อในเรื่องของโชคลาภ ทางด้านโชคลาภเริ่มกันตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน ดาวราหูเจ้าเรือนลาภะจรสถิตอยู่ที่ภพตนุราศีเมษ ได้ตำแหน่งเทวีโชค และเป็นดาวยงยศ เสวยทลิตโทฤกษ์ในเรื่องลาภผลต่างๆในชีวิตท่านในช่วงนี้ก็ยังสามารถมีเข้ามาได้เรื่อยๆเหมือนกัน จะเป็นโชคลาภหรือผลประโยชน์ที่มาจากธุรกิจกลางคืน ธุรกิจสีเทา ร้านเหล้า ผับ บาร์ การพนัน การเสี่ยงดวง การลงทุนต่างๆ และลาภที่มาจากเสน่หา การได้รับความเมตตา หรือการเอ็นดูจากผู้ที่ท่านเข้าไปติดต่อสมาคมด้วยครับ ผมขอจบการทำนายดวงชะตาของท่านชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ